ไป เดินทางได้บัด คลิปที่แล้วยางหัว ปลาเรียบร้อย ไป มักหลายลูกก็ได้ โอ้ย สปอน ไม่ไถ ไม่ไถ เดี๋ยวต้นไม้ปลูก เอาไม้พะยุง ไม้พะยุงก็ไปตะแบก อืม เอามายี่สิบต้นเมื่อวาน <laughs> ปลูกที่น้อยผลมันเรื่องบ่ใครคือหรือบ่กล่าวมาหลาย เนี่ยเนี่ยพี่ไอ้
มัน มันงมปีนี้มัน
มุม
มันมันงมคือ
เออ
คือใส่บ่ได้มันงมแรงใส่ได้
แม่น
แต่ไม่ซักก็แน่นอนแล้วไม่ซัก
ไปทางอันแน่นอนนี่ไปตัด แล้วจะไปตัดไอ้ต้นนั้นน้ำน้ำล้อๆต้นยังต้นปอบ่
เสีย
ต้นคือจังไอ้ต้นนั่นน่ะแหมต้น
ก็ดี
บ่ต้นใบสักๆน่ะแหมที่มันคือเป็นป่าอยู่แต่ก่อนน่ะอยู่หัวหน้าน่ะ
โอ้ ใหญ่ๆมียังเป็นดอกเหลืองอยู่งาม
เออ เป็นก็ยังต้นตะขบน่ะแหม ที่เป็นพุ่มอยู่เห็นบ่พี่อ้ายมองที่เขาถมดินไว้ที่ต้นเป็นพุ่มเป็นพุ่มต้นหยัง
ต้นคอหมู
เออนั่นล่ะเขาจะไปตัดมันถิ่ม <laughs> แสดงว่า
นี่ประโยชน์มัน กล้วยม่ามพูดมัน พูดถึงไปพัน ว่าพันมันมางับมาเลย
มันมันบ่เคยนี่ปานใดบ่
มันหักมันหักง่าย
มันหาง่าย
มันประโยชน์ดอกเอาเอาใหม่ไปติดคืนหนึ่ง
แม่นบ่ ไปลามกล้วยมาแล้ว
ตามมาแล้ว
โกแกนี่โกแก ไปเห็นมาบ้านมันพี่อ้ายไปใส่หวะวะ
เอาเราจะได้คืน
อืม มาขึ้นรถ โอ้ยเนาะ เขาชวนกินข้าววะท่าน โอ้ย บ่มาอยู่บ้าน อ่ะโอเคพี่น้อง